Clap. Yo.
นี่ครับ ดูครับว่าจะได้หรือเปล่า มาดูครับว่าจะได้กี่กล่อง นี่ เอาอะไรออกบ้างเหรอ นี่ นี่ อืม แล้วก็มาดูเลยครับผมก็เอฟเฟกต์มันก็นี่ ตามนี้เลยนะครับเอฟเฟกต์มันอะ ฝากเจฝากกดไลค์ฝากเจลงกลุ่มให้หน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามเพจให้หน่อยนะครับ อืม สวยงามตามท้องเรื่องครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ลงกลุ่มนะครับ มาเลยครับผม ข่าวเพชรแรกครับ จะได้ไม่ได้ก็อืม มารอดู น่าจะไม่ได้แล้วแหละครับ อืม อิฟกาเวทครั้งที่สองครับ ไปกันเลย น่าจะครั้งสุดท้ายอ่ะตรงเนี้ย อืม น่าจะดวงร้ายเกิน ดวงร้ายเกิน จัดไปครั้งที่สามครับ ไม่ได้ครับ จัดไปเก้าสิบเก้าเพชรครั้งที่สี่ครับผม เอ้ย เฮ้ย สี่ครั้ง ไอสัตว์ ไม่ได้ เหี้ย กูดีใจสัตว์เอ้ย ไปเลยครับผมครั้งที่ห้า ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับ อืม ครั้งที่หก สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ มาแบบนี้ก็โอ้โหเลย ครั้งสุดท้ายอ่ะ บอกเลย เฮ้ย เป็นไงล่ะเธอ โดนก็ทิ้งไปเจ็บไหมล่ะเออ ครูสายดีใจเนาะครับ ครั้งสุดท้ายครับ ไม่ได้ครับผม มันออกครั้งสุดท้ายครับ มันออกครั้งสุดท้ายครับทุกคน ต้องเติมแล้วแหละครับ ต้องเติมอีกแล้วอะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ผมเติมแล้ว ทุกคน ทุกคนดีใจกับผมไหมครับ ผม ผมสมควรดีใจไหมครับ ทุกคนคอมเมนต์ คอมเมนต์ให้ผมหน่อยครับ ทุกคนคอมเมนต์ให้ผมหน่อยครับ ผมควรดีใจไหมครับ นี่ ทุกคนคอมเมนต์ให้หน่อยครับ ผมควรดีใจหรือเปล่าครับ ขอแชร์ลงกลุ่มหน่อยครับเดี๋ยวผมเปิดแต่ครั้งนี้ครับผมมาสุ่มได้แล้วครับนี่ แชร์ออกครั้งสุดท้ายว่ะทุกคน มาออกครั้งสุดท้ายว่ะทุกคน มันออกครั้งสุดท้ายอ่ะทุกคน ทุกคนมันได้แล้วอ่ะทุกคน เราต้องอัพเวลเลยป่ะทุกคนคอมเมนต์ดิ เราต้องอัพเวลป่ะทุกคน เราต้องเติมอัพป่ะทุกคน ทุกคนคอมเมนต์ให้ผมดูดิครับว่าผมต้องอัพเวลเปล่าครับ ทุกคนคอมเมนต์ให้ผมดูครับผมต้องอัพเวลหรือเปล่าครับ ทุกคนคอมเมนต์ให้ผมได้ไหมครับ นี่ทุกคนทุกคนทุกคนว่าผมต้องอัพเวลเปล่าครับต้องเติมอีกนะครับเนี่ย ทุกคนว่าไงครับ
Time to slice and dice.
อัพเวลดีไหมครับ
Time to slice and dice. Time to slice and dice.
นี่ครับผมตาเต้นนี
Time to slice and dice.
่ ไกลได้แล้วยังครับตาเต้นเนี่ยครับ คอมเมนต์ดูหน่อยครับ
Time to slice and dice.
หมดหมดไปกี่เพชรครับผม นี
Time to slice and dice.
่
Time to slice and dice.
ตาเต้นครับ ผมควรดีใจไหมครับผมได้ครั้งสุดท้ายเนี่ยครับ ผมควรดีใจไหมครับได้ครั้ง สุดท้าย
Time to slice and dice.
คอมเมนต์หน่อยครับว่าผมสุ่ม
Time to slice and dice.
เพิ่มเวลหรือเปล่าครับ นี่ครั้งครั้งสุดท้ายแล้ว ครับ
Time to slice and dice.
มาเดี๋ยวเรามาดูสเต็กสเต็กดีกว่าเวลหนึ่งมีอะไรบ้าง เวลหนึ่งก็เพิ่มชื่อด้านบนนะครับชื่อด้านบนที่เวลายิงอะ เวลาสั่งงานนะครับนี่ปึ๊บมันจะขึ้นมา แล้วก็อันที่สามก็เพิ่มแบบทรงนะครับนี่มีจะมีหางแล้วก็ มีไฟสีแดงมีแบบ มีโมเดลใหม่มานี่เห็นไหมปกติมันไอ้นี่มันไม่มีเลยนี่โมเดล โมเดลใหม่มาแล้วก็ที่สี่ก็เป็นการยิงเข้าเป้านะครับแล้วก็ สถานะเพิ่มขึ้นเวลสี่ก็ดีที่สุดแล้วครับ เวลสี่ นี่แล้วก็เพิ่มการยิงนะครับ เวลห้าแล้วก็เอฟเฟกต์สังหารเวลหกก็ ปกติครับแล้วก็ปลดล็อก ปลดล็อกความเอ่อ ปลดล็อก ความยิงเร็วของเกาะแล้วก็หมวกแตกเร็วขึ้นนะครับ เวลเจ็ดก็ได้แก้ตาต่างนะครับมันก็สถานะปกติ แต่ได้เป็นตาต่างมาโอเคครับก็ มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ